ของปลอมจริงกับ
ของ
challenge กุหลาบ ช็อกโกแลต อร่อยมากๆเลย ดอกไม้ที่กินได้ ดอกไม้ล่ะดอกไม้ 1 2 3ฮอทดอก สุดยอดอร่อยจังเลย มันคือเยลลี่ แปลกๆจังแฮะ ขนาดขวดโค้กมันยาวขึ้นนะเนี่ย โค้กของฉัน นี่มันอะไร มีดช็อกโกแลตนี่นะ แข็งจังเลย โอ้ว้าวโอ้ว้าว ช็อกโกแลตดูน่ากินจัง กิมบับ อร่อยจริงๆเลยกิมบับยักษ์
우와.
ว้าวเค้กกิมบับ เยี่ยม 1 2 3 มาการอง แข็งจังเลยเปิดฝาได้แล้ว
오!
ดินสอสี ช็อกโกแลต แข็งจังเลย ลิปกลอสนี่ชุ่มชื้นดีจังเลย 1 2 3เป็นหวีทั้งคู่เลย
오!
หวีผมได้ดีนะ
오! 어머! 오!
กลิ่นช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่
오!
เห็นชัดแจ๋วเลยไม่ให้ดู
오!
กลิ่นหอมจังเลยไม่ได้ ช็อกโกแลต 1 2 3
이?
ฮาริโบ แหวนเหรอ
오!
สวยละสิ สวยจัง บ๊ายบายแข็งจัง